สวัสดีครับ วันนี้ขณะนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัด พระนางสร้าง ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับที่มีประวัติ การสร้างที่ยาวนานมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นอุโบสถเก่านะครับเป็นพระอุโบสถเก่า เป็นเจดีย์เก่าเหมือนกันครับ ตอนนี้ในวัดกำลังปรับปรุง สถานที่อีกหลายอย่างนะครับ แต่ เป็นบริเวณนี้จะเป็นเจดีย์เก่าแล้วก็เป็นพระอุโบสถเก่านะครับ ที่เขาก็จะสร้าง ศาลา ใหม่ครอบไว้นะครับ เราจะพามาดูบรรยากาศบางที่นะครับบางจุดนะครับ ดูบรรยากาศบางจุดตรงนี้เป็นเจดีย์เก่านะครับ เป็นองค์เจดีย์เก่า แล้วก็ด้านนี้จะเป็น ศาลาวิหาร หลังใหม่นะครับแต่เราค่อยเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ อุโบสถก่อนนะครับ นี่เป็นพระอุโบสถเก่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูไปไหว้พระในพระอุโบสถเก่ากันก่อนครับ นี่เป็นพระอุโบสถเก่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันก่อนนะครับ นี่เป็นภายในพระอุโบสถนะครับพอดีเรากราบพระเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูบรรยากาศจะมี ของเก่าอยู่นะครับ น่าจะมีประวัติอะไรที่ยาวนานอยู่แต่ ประวัติเรา ไม่ได้มาบรรยายในตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวใครที่ สนใจก็ลองไปค้นประวัติดูนะครับพอดีประวัติก็ไปหาง่ายนะครับเราไม่ได้ แต่ให้มาชมบรรยากาศนะครับ นี่ภายในพระอุโบสถนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดู พาไปดูด้านนอกนะครับ ที่ศาลาวิหารหลังใหม่นะครับ นี่เป็นด้านหน้าพระอุโบสถนะครับเป็นอุโบสถหลังเก่าแต่ เขาก็ สร้าง มุงหลังคา ใหม่ครอบไว้นะครับ วัดนี้อยู่ติดถนนใหญ่นะครับถนนสายภูเก็ตนะครับ ที่เข้าตัวเมืองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูบรรยากาศด้าน ที่ วิหารหลังใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าที่วิหารหลังใหม่แล้วนะครับ ถ้าเราเข้ามาปุ๊บก็จะ ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนครับเดี๋ยวเราไปทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ แล้วค่อยๆไปดูในบรรยากาศข้างในนะครับ ให้เดินดู โดยรอบ สักรอบหนึ่ง ก็จะมีประตูเข้าได้ทั้งสี่ด้านนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้นิดนึง ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่มีกุฏินะครับกุฏิของพระนะครับ แล้วก็มีศาลามีโรงครัวมี เมนอยู่ด้านหลังนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นได้ สามารถที่จะเดินเอ่อเข้าประตูมีอยู่สี่ทิศนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูฝั่งโน้นนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็น ชุดหนังสือนะครับเป็นพระไตรปิฎกก็มี นั่นก็เป็นหนังสือสวดมนต์นะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ แล้วก็ เข้าไปชมในวิหารสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เราเดิน ชม รอบแล้วนะครับ รอบวิหารนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ข้างในวิหารนะครับ เป็น เป็นวิหารหลังใหม่นะครับ ข้างในวิหารนะครับวันนี้เราก็ไปกราบพระมาแล้วนะครับ ได้ให้ชมบรรยากาศนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่า เป็นยังไงบ้างก็ประมาณนี้นะครับ จะมีประตูเข้าได้ทั้งสี่ด้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพอดีเรากราบพระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ชมบรรยากาศนะครับ ของวัด พระนางสร้างแห่งนี้นะครับ ด้านนี้ที่มีด้าน อุโบสถเก่าแล้วก็เจดีย์นะครับ ก็นี่นะครับเป็น ประมาณนี้นะครับทางด้านหลัง มีโรงครัวมีกุฏิทางนั้นเราไม่ได้ไปดูนะครับให้ดูประมาณนี้นะครับ ครับและนี่คือที่วัด พระนางสร้างตำบลเทพกระษัตรีอำเภอ ถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ